สวัสดีครับ FC วันนี้นะลูกค้าส่งพัสดุนะครับมาให้ผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอานะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะฮะว่าลูกค้าส่งอะไรมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้ลูกค้าดูด้วยกันนะครับว่าวันนี้เราจะนะครับเข้าไปรับพัสดุแล้วจะทำอะไรกันนะครับ อ่ะไป โอเคนะครับ FC ผมก็ได้พัสดุมาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะมาแกะนะครับเพื่อตรวจเช็คนะฮะว่าลูกค้านะครับส่งมาตรงกับที่ผมคุยหรือเปล่านะครับถ้าขั้นตอนตรงเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะโทรคุยกับลูกค้านะครับก็โอนเงินให้ลูกค้านะครับง่ายๆโอเคนะครับตามมาอัดเป็นหลักฐานนะครับไว้ด้วยจะต้องนะครับ นะ นี่นะครับแกะไปพร้อมผมเลย นะครับผมต้องพยายามนะครับไม่บอกว่าพยายามนะครับทุกครั้งนะต้องอัดวิดีโอเพื่อนะครับเนี่ยเห็นไหมลูกค้าเขาจะขีดไว้นะครับว่าผมแกะนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะว่าผมไม่มีการแกะมาก่อนเช็คก่อนนะได้มายังไงนะครับผมก็แกะแบบนั้นเลยนะครับนี่ นะครับนี่นะป้องกันนะครับ นะจะได้ใช้เป็นหลักฐานบอกกับลูกค้าได้นะครับว่าพระลูกค้าหรือนะครับ สิ่งที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับ ขออนุญาตนะ นี่นะครับ นะครับนี่นะฮะลูกค้าส่งมานะครับก็เป็นกรมตำรวจ80ปีนะครับนี่ตามที่ตรงที่คุยกันนะฮะแต่เรามาดูข้างในนะครับ นะครับนี่แบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหยิบกล้องส่อง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องดูนิดนึงนะ นะครับก็นะครับมีคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับในเรื่องของเส้นคอนะฮะพระแต่เดี๋ยวผมจะลองคุยกับลูกค้านะครับพระผิวสวยนะครับแต่ครับโอเคเนาะผมโอนเงินไปให้แล้ว
ครับผมครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ
ครับเดี๋ยวเช็คเงินก่อนครับ
ครับครับครับ ครับผมครับ
ครับนะนี่นะครับนี่นะครับโอนให้ลูกค้าไปแล้วรอลูกค้าเขาเช็คเงินแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆมีพระเนี่ยส่งมาหาผมก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเราการันตีโอนเงินให้ลูกค้าแน่นอนนะครับช่องผมเพจผมเนี่ยการันตีนะครับคนติดตามเนี่ยนะครับไม่ได้มีแบบหลักร้อยหลักพันนะครับพี่ๆดังนั้นไว้ใจได้เลยนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงผมเชื่อว่าเงินเข้าลูกค้าเรียบร้อยนะโอเค